จริงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆครับมีค่าส่งด้วยนะที่ สี่สิบเก้า บาทครับ มีค่าส่งนะครับครั้งละ สี่สิบเก้า นะครับเพื่อนๆจะรับกี่ใบก็ได้เนาะในมือติอยู่มีประมาณ สี่สิบ กว่าใบ เป็นของแท้ผ่านการใช้งานจริงนะครับหลายคนก็เกิดไม่ทันเนาะหลายคนนะครับก็หาสะสมกันไม่ได้นะครับวันนี้นะครับติมาขายกับเพื่อนๆทั้งประเทศไทยเนาะในราคาเพียง สามสิบ บาทนะครับเก็บเงินปลายทางครับใบละนะครับสามสิบ บาทครับเก็บเงินปลายทางมีค่าส่งที่ สี่สิบเก้า เนาะมีค่าส่งนะครับที่ สี่สิบเก้า บาทนะครับใครรับพิมพ์รับได้เลยนะครับเพื่อนๆใครรับพิมพ์รับนะครับจะรับแค่สองใบก็ขายนะครับไม่จำเป็นต้องเอาทั้ง สี่สิบ ใบเนาะไม่ได้จำเป็นว่าเพื่อนๆจะต้องรับทั้ง สี่สิบ ใบ จะรับแค่สองใบก็ขาย สาม ใบก็ขายนะใบละ สามสิบ บาทครับเก็บเงินปลายทางครับใบละ สามสิบ บาทครับเก็บเงินที่ปลายทางครับค่าจัดส่งจะอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทครับค่าจัดส่งนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทครับเพื่อนๆสามารถแกะของดูก่อนได้นะครับแกะของดูก่อนค่อยจ่ายครับแกะของดูก่อนครับค่อยจ่ายนะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับใบละ สามสิบ บาทครับเก็บเงินที่ปลายทางค่าส่ง สี่สิบเก้า ครับอยากรับพิมพ์รับเลยครับเพื่อนๆตอนนี้เราจะอยู่ flash sale กันประมาณ สาม นาที ซึ่งเวลาเนี่ยผ่านมาแล้ว หนึ่ง นาทีครึ่งนะครับเวลาผ่านมาแล้ว หนึ่ง นาทีครึ่งก็จะเหลือแค่นาทีครึ่งเท่านั้นนะครับอยากซื้อพิมพ์รับได้เลยครับ ค่าส่ง สี่สิบเก้า ครับขายให้นะครับใบละ สามสิบ บาทครับขายให้เพื่อนๆเนาะของแท้ผ่านการใช้งานจริงครับของแท้ครับผ่านการใช้งานจริงเนาะขายให้เพื่อนๆครับใบละ สามสิบ บาทเก็บเงินปลายทางครับขายให้เพื่อนๆนะครับใบละ สามสิบ บาทเนาะเก็บเงินนะครับที่ปลายทางนะครับง่ายๆแบบนี้เลยครับใบละ สามสิบ เก็บเงินปลายทางครับค่าส่ง สี่สิบเก้า ครับเพื่อนๆจะรับหมดทั้ง สี่สิบ ใบนะครับก็ไม่ว่านะครับหรือจะรับแค่ สอง ใบนะครับก็ไม่ขัดใจนะครับใบละนะครับสามสิบ บาทครับเก็บเงินปลายทางครับใบละ สามสิบ บาทเก็บเงินนะครับที่ปลายทางเนาะอ่าค่าส่ง สี่สิบเก้า ครับเพื่อนๆค่าส่งเนาะจะอยู่ที่ สี่สิบเก้า เหลือเวลาครึ่งนาทีสุดท้ายนะครับเหลือเวลานะครับครึ่งนาทีสุดท้ายแล้วนะครับมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้ไปนะครับใบละ สามสิบ บาทเก็บเงินที่ปลายทางครับใบละนะครับสามสิบ บาทครับเก็บเงินนะครับที่ปลายทางนะครับเพื่อนๆค่าส่งจะอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทค่าจัดส่งนะครับจะอยู่ที่นะครับสี่สิบเก้า บาทนะครับมามีคนรับครับมีคนรับครับโอเคขอบพระคุณมากๆครับมีเพื่อนๆรับแล้วเนาะอ่ะสำหรับเพื่อนๆที่จะรับแล้วนะครับเวลาใกล้จะหมดนะครับเพื่อนๆแคปภาพกันไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับที่เพื่อนๆต้องการรับนะครับนี่ครับแคปภาพกันไว้ก่อนเลยครับนับหนึ่ง สอง สามแคปภาพเลยครับใบละสามสิบ บาทเก็บเงินปลายทางค่าส่ง สี่สิบเก้า ครับหมดเวลานะครับครับจอนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับหมดเวลานะครับอ่าหมดเวลาแล้วนะครับใบละ สามสิบ บาทนะครับเก็บเงินที่ปลายทางนะค่าส่ง สี่สิบเก้า เพื่อนๆแคปจอทันก็รีบทักกันมานะครับได้เลยครับขอบพระคุณมากครับหมดเวลาครับ flash sale ครับสามสิบ นาทีครับอ่าสาม สามนาทีครับพูดผิดสาม